ขอบคุณค่ะ มาตั้งแถวรอรับที่ต้องให้มาถ่ายด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ชอบดีนะคะเนี่ยเสียง เสียงเมื่อกี้ได้เรียกว่าไงนะคะ เรียกมีคุณน้องโกะน้องผิงผิงและมีน้องอาหญิงด้วยนะ <laughs> เราเพิ่งได้เป็นน้องเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่าเห็นไหมวันนี้ อันหนึ่งวันนี้ที่เป็นน้องอาหญิงนะ <laughs> ได้เป็นแป๊บเดียว <laughs> ค่ะเราเราเพิ่งเสียงจะเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ บอกคุณหมอว่าสรุปไม่ได้ฉีดยานะคะ วอร์มจัดเลยนะคะ เพราะว่าพอมาถึงเชียงใหม่เสียงหายค่ะนะคะ ไม่ทราบเป็นอะไรมาก่อนหน้านั้นใช้เสียงหนักพอสมควร แล้วก็เสียงหายมาถึงทำไงดีเนี่ย เพราะเราต้องร้องหลายเพลงทีเดียวนะคะ แต่เมื่อได้กำลังใจมากๆแป๊บเดียวเสียงมาแล้วนะคะ วอร์มจัดๆหน่อย เดี๋ยว เราจะได้ฟังแชมป์อีกคนหนึ่งจาก Golden Song นะคะ คนนี้จะเรียกหนุ่มก็จะเรียกสาวดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพบเองแล้วกัน เดี๋ยวเชิญค่ะน้องนัทมาแนะนำตัวกับ ผู้ชมทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ